ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาสองคันนะครับมันวันนี้มาไถ ไถนานะครับนี่เห็นไหม <laughs> นาใหญ่เลยนะครับ ก็นี่มันงานเหลือนะครับ งานเหลือเรามาเก็บงานนะครับ วันนี้ก็มาสองคันนะครับ มาสองคันนิวฮอลแลนด์นะครับ วันนี้เอาห้าสิบ เอส พี มานะครับ อันนี้ก็รอยเขาไถไว้นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะไถนะครับ
งูแล้วเป็นยังรถกูแห้ง
ไปยัง
คอแม่งห่วย
ไปยัง
ตอนหัว
ท้อมันหัว
เข็มขัดมันรัดไปอยู่
อ๋อ ไม่ไม่ เอาให้กินขางก่อน
กินทางนี้นะ
เออ เดี๋ยวเราก็จะกินข้างก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องบัด เพราะว่า กรณีอย่างนี้น่ะ เออ เออ กรณีอย่างนี้น่ะเราเราก็ต้องปัด ปัดเข้ากันนะครับ รอบหนึ่งกินข้างก่อนรอบหนึ่ง แล้วเราค่อยปัดออกนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ นี่กลัวแต่ตรงนี้แหละ มันเปียกๆรอยรอยมันเปียกนะครับ รอยมันเปียกเนี่ย อันนี้คือ <laughs> รอยมันเปียกนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไถได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ว่าจะรอดเลยจะร่วงนะครับ วันนี้ <laughs> เนี่ยผมกลัวมันติดแถวนี้แหละนี่ ก็เลยมาสองคันนะครับ ถ้ามาคันเดียว ถ้ามาคันเดียวกลัวมัน เอ่อ กลัวมันติดนะครับ กลัวมันติด อันนี้มา มาสองคันก็อาศัยดึงกันนะครับ เนี่ยมันมีน้ำอยู่นะ นี่ ติดไหมนอ อันนี้ก็ให้เพื่อนขับนะครับ ให้เพื่อนขับก่อน มันขับเดี๋ยวมันขับนิวฮอลแลนด์วันนี้ให้มันขับ เอ่อ คูบูต้า เป็นไหมเนี่ยมึงเนี่ย เอ่อ ไอตัวเนี้ยห้าสิบ เอส พี เนี่ยลูกผมรู้สึกว่าลูกหมากมันจะหลวมเร็วเร็ว ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับเนี่ย หลวมเร็วมาก อย่างเขามันอีกละ ลูกหมากนะครับหลวมเร็วมาก ลูกหมากบอกเลยว่าลูกหมากหลวมเร็วนะครับพันแค่หนึ่งพันชั่วโมงเองอะลูกหมากผมหลวมไปหมดแล้ว เร็วนะครับ ไม่เหมือนไอ้คันคันก่อนผมอะไอ้คันไอ้ดีทีผมน่ะถ้าคันนั้นอะ ผมใช้มาประมาณสองพันเกือบสามพันชั่วโมงอะผมได้เปลี่ยนลูกหมากอะแต่อันเนี้ย พันชั่วโมงเองอะเปลี่ยนแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะเร็วมาก เอาพูด ห้าสิบ เอส พี เนี่ยคือผมว่ามัน คือมันเหมือนจะสึกหรอเร็วทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหมากหรือว่าซีล ซีลแขนยก ไม่ว่าจะเป็นเอ่อผานเนี่ยผานหลังอ่ะ โอ้มันรั่วเร็วนะครับ เออของมาเลย อะไรของมันวะ พูดเลย ไอ้พูดเลยเออ เออพูดละ ห้าสิบนะครับถ้าพูดถึงห้าสิบ เอส พี อ่ะคือผมรู้สึกว่ามันจะเอ่อหลวมเร็วทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อลูกหมากนะครับ ลูกหมากแล้วก็ ผานใบผานอ่ะ ใบผานอ่ะหมดเร็วนะครับผมใช้แค่ คือเอาจริงๆผมทำงานแค่ ผมทำงานแค่แค่ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งอ่ะ ทำเต็มที่เลยก็คือแค่สามเดือนนะครับเต็มที่อ่ะสามเดือนแค่นั้นเลย ไม่ได้ทำเหมือนตลอดปีเหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่าส่วนมันมันไม่ค่อยมี คือ ผมทำแค่เอ่อไถนาอย่างเดียวอ่ะ ทำแค่ไถนาอย่างเดียวนะครับคือหมดเร็วมากผานอ่ะใบผานอ่ะ ไม่ คือสองปีเองอ่ะ คือสองปีอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนแล้ว สองปีก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็ ถ้า ถ้าตัวเก่าอ่ะถ้าตัวเก่าใช้ใช้ประมาณสามปีนะครับ สามปี สามปีแล้วก็สลับสลับอีกปีหนึ่งก็สี่ปีอ่ะอ่ะ สี่ปีได้อ่ะไอตัวคันเก่าอ่ะแต่ว่าคันใหม่ เอส พี เนี่ย เนี่ยหมดแล้วเนี่ย คือต้องสลับแล้วเนี่ยครับเนี่ยแต่ว่าผมผมจะไม่สลับนะครับจะเราจะซื้อใส่ใหม่เลยข้างหลัง เร็วมาก ลูกหมากด้วยลูกหมากหลวมแล้วเนี่ย แล้วก็ซีลแขนยกซีลแขนยกก็เอาแล้วรั่วแล้วคือว่ามันเป็นจุดอ่อนของห้าสิบ เอส พี เลยนะครับ คือผมใช้มาก็โอเคผมว่ามัน รู้นะผมรู้เพราะว่าเราใช้ทั้งสองคันแล้วเนาะเราก็รู้ ว่าคันไหนดีไม่ดีนะครับคือเรารู้นะครับถ้าคนใช้จะรู้นะครับ <coughs> แต่ว่าเอ่อซีลแขนยกเนี่ยคือมันเป็นจุดอ่อนของ แอล ห้าสิบ เอส พี อยู่แล้วครับรั่วเร็ว แต่ว่าถ้าพูดถึงถ้าพวกสี่สิบเจ็ดอ่ะ ถ้าพวกสี่สิบเจ็ดจะไม่ค่อยรั่วนะครับเอาจริงๆพวกสี่สิบเจ็ดอ่ะพวกสี่สิบเจ็ดแล้วก็ พวกห้าสิบรุ่นเก่าๆนะคือมันใช้ได้นานนะครับมันกว่าจะรั่วแต่ว่าไอ แอล ห้าสิบ เอส พี เนี่ยคือผม คือ คนเขาก็บอกผมเยอะนะครับว่าโอ้มันรั่วเร็วอย่างนั้นอย่างนี้ ก็คือ มันก็จริงของเขาละมั้งผมว่า เนาะ ถ้าพูดถึงห้าสิบ เอส พี อ่ะผมว่าใช่อ่ะจริงๆอ่ะเพราะว่าผม ผมใช้มาก็ <laughs> มันรั่วแล้วเนี่ยมันซึมแล้วเนี่ยเนี่ยห้าสิบ เอส พี ตัวเนี้ย ซึมแล้วนะครับ ซีลแขนยกอ่ะ เร็วมาก เนี่ยคือมันติดตรงนี้แหละห้าสิบ เอส พี เนี่ยแต่ว่า ถามว่าแรงไหม มันมันถามว่าแรงเร็วไหมมันก็เร็วนะครับเร็วแรงอยู่เร็วแรงกว่าห้าสิบตัวเดิมอ่ะคือมันรอบจัดกว่าเดิมนะครับ คือผมก็ว่ามันก็โอเคแต่ว่ามันมาเสียที่ว่า มันสึกล้อเร็ว เนี่ยอย่างว่าเลยเนาะ โอ้ ซีนซีนก็ด้วยนะครับซีน ซีนเอ่อซีนซีนไอ ไอซีนอันนั้นอะ ซีน ซีนล้อหลัง ซีนล้อหลังก็รั่วนะครับล้อหนึ่งแล้วก็ซีนเอ่อซีนฟานอนเอ้ยเออซีนฟานอนก็รั่วนะครับ รั่วจริงๆเลย <laughs> ตัวคันเนี้ย คือใช้งานแค่สองปีอะปีนี้คือไม่ปีนี้คือมันลงน้ำเยอะนะครับมันลงน้ำเยอะ มันลงน้ำเยอะแล้วก็มันก็ทำให้ซีนซีนรั่วเร็วนะครับ อย่างไอ้คันคันเก่าผมอะ เอ่อห้าห้าศูนย์ดีทีอะ อันนั้นน่ะรั่วหมดเลย รั่วหมดเลยครับรั่วตั้งรั่วเอ่อแต่แต่มันรั่วแค่ล้อหน้านะครับชุดหน้าคือซีน เอ่อซีน ซีนเพลานอนซีนเพลาตั้งซีนเดยหมู รูดหมดแล้วก็ลูกปืนลูกปืนในแตกหมดเลยครับลูกปืนในอ่ะ คือถ้าถ้าใครซีนรั่วน่ะ ระวังนะครับระวัง เอ่อ คือของผมอ่ะไอ้คันนั้นอ่ะมันมันรั่วหมดเลยนะครับรั่ว รั่วหมดเลยรั่วซีนนอนซีนตั้งซีนเดยหมูรั่วหมดนะครับก็คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ก็ หมดเอ่อ เยอะอยู่นะเยอะอยู่ไม่ผมจ่ายนะครับ <laughs> อันนี้ฮอลแลนด์นะครับ ใหญ่นะครับใหญ่ พันห้า พันห้ามันก็ใหญ่นะ วันนี้ก็มาดูนะครับว่าพันห้ากับพันหกนะมาดูนะ เนี่ยดินอย่างนี้เนี่ยมาเราดูกันเลยนะครับพันห้ากับพันหก ว่ามันจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า พันห้ากับพันหกมันต่างกันตรงไหน ขับเร็วขับช้า เหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็พูดถึง แอล ห้าสิบ นะฮะ แอล ห้าสิบ ดี ที นะฮะ โอ แอล ห้าสิบ เอส พี นะครับ พูดถึงจุดอ่อนของเขา ก็คือมันก็เป็นจริงอ่ะ ก็คือใช้งานจริงครับใช้งานจริงก็พูดได้นะครับผมใช้งานจริงผมพูดได้ คือเราไม่ได้ว่ารถอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราก็เอ่อพูดนะครับพูดบอกเออว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือเราใช้จริงอ่ะ ถ้าผมถ้าเราไม่ใช้ถ้าผมไม่ใช้จริงผมก็พูดไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ผมใช้จริงไงผมพูดได้ครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับพี่น้อง เสียงโอเคนะครับห้าสิบ พี เนี่ยเสียงเขาเนี่ย